สวัสดีค่ะ พบกับครูอ่านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆ คงเรียนออนไลน์กันอย่างสนุกสนานเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเด็กๆ ได้เรียนเกี่ยวกับการละเล่นไทย ว่าแต่เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่ามีการละเล่นไทยอะไรบ้างนะจำได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ การละเล่นไทยที่เด็กได้เรียนรู้ก็มี การละเล่นอีตาก มีอะไรอีกคะ ชักเยอะ อะไรอีกเอ่ย แม่งู เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ ครูอ่านก็มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆกันอีกเช่นเคยค่ะ ว่าแต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนั้นนะคะ เด็กๆต้องไปฟังเพลงที่ครูอ่านนำมาฝากเด็กกันก่อนค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะ
งองูชูคอผูกคอตัวแล้วแต่ใครทางงองูเป็นสัตว์เลื้อยคลานงองูเป็นสัตว์เลื้อยคลานระวังเดินผ่านงูฉกกัดเอาระวังเดินผ่านงูฉกกัดเอา งองูชูคอผูกคอตัวแล้วแต่ทางพานงองูเป็นสัตว์เลื้อยคลานงองูเป็นสัตว์เลื้อยคลานระวังเดินผ่านงูฉกกัดเอาระวังเดินผ่านงูฉกกัดเอางองูชูคอผูกคอตัวแล้วแต่ทางพานงองูเป็นสัตว์เลื้อยคลานงองูเป็นสัตว์เลื้อยคลานระวังเดินผ่านงูฉกกัดเอาระวังเดินผ่านงูฉกกัดเอา
จากเพลงเมื่อสักครู่กล่าวถึงอะไรคะเด็กๆจำได้ไหมคะ น้องนามิ น้องนามิตอบครูอ่านได้ไหมคะว่า เพลงเมื่อสักครู่นี้พูดถึงตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะคะ น้องหนูลิน น้องหนูลินคะเพลงที่ครูอ่านนำมาฝากเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรคะ น้องนาวาล่ะตอบได้หรือเปล่า ใช่เลยค่ะ เป็นเพลงเกี่ยวกับงองูนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์งูกระดาษค่ะ เด็กๆเคยเห็นงูกันหรือเปล่าคะ แล้วรู้จักงูชนิดไหนกันบ้าง น้องไบรท์ น้องไบรท์รู้จักหรือเคยเห็นงูกันบ้างหรือเปล่าคะ น้องทีออนล่ะคะ เคยเห็นงูหรือเปล่า แต่ครูอ่านว่านะคะเด็กๆหลายคนเนี่ยต้องเคยเห็นงูทั้งที่เป็นตัวจริงแล้วก็ตามสารคดีต่างๆใช่ไหมคะ ซึ่งงูเป็นสัตว์ที่มีพิษและไม่มีพิษค่ะแต่ถ้าเด็กคนไหนไม่เคยเห็นงูตัวจริงนะคะเด็กๆต้องคิดไว้เลยว่างูเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีพิษและก็อันตรายมากๆเลยนะคะห้ามเข้าใกล้โดยเด็ดขาดเลยค่ะโดยเฉพาะตามสถานที่หรือบริเวณที่มีต้นหญ้ารกๆนะคะเจ้างูมันจะชอบไปแอบอยู่ค่ะถ้าเราเข้าไปใกล้จะทำให้งูฉกได้นะคะเด็กๆ แต่สำหรับงูที่ขวัญนำมาฝากเด็กๆในวันนี้นะคะ ไม่อันตรายค่ะเด็กๆสามารถเล่นได้จับได้ด้วยแล้วก็ทำได้ด้วยนะคะซึ่งอุปกรณ์ในการทำวันนี้ก็คือกระดาษค่ะเด็กๆสามารถเลือกใช้กระดาษ เอ สี่ กระดาษนิตยสารกระดาษโปสเตอร์อ่อนสีหรือกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้ค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือสีเมจิกค่ะเอาละค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปพับงูกระดาษพร้อมกับครูอั๋นกันเลยค่ะเด็กๆไปเลยค่ะ เรามาเริ่มพับงูกระดาษกันเลยนะคะเด็กๆอันดับแรกเด็กๆตัดกระดาษออกให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเด็กๆสังเกตนะคะว่ากระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีด้านเท่ากันทั้งสี่ด้านตามตัวอย่างของคุณครูนี่เลยค่ะ จากนั้นเด็กๆพับกระดาษให้เป็นรูปสามเหลี่ยม โดยให้มุมทับกันได้พอดีแล้วใช้นิ้วน้อยๆของเรานะคะรีดกระดาษให้เรียบตามแนวเส้นเลยค่ะ กางกระดาษออกแล้วพับอีกด้านหนึ่งให้มุมทับกัน แล้วก็รีดให้เรียบเช่นเดิมเลยค่ะ เมื่อกางกระดาษออกแล้วเด็กๆจะสังเกตเห็นจุดกึ่งกลางที่มีเส้นยาวๆตัดกันอยู่สองเส้นเลยค่ะ จับมุมปลายแหลมด้านที่หนึ่ง พับเข้าหาจุดกึ่งกลางของเส้น แล้วใช้นิ้วของเรารีดให้เรียบ พับอีกด้านเข้าหาจุดกึ่งกลางเหมือนกันค่ะ ให้ปลายแหลมสองด้านชนกันพอดีเลยนะคะแล้วก็รีดให้เรียบเลย จากนั้นเด็กๆพลิกกระดาษกลับด้าน จะได้ภาพแบบคุณครูนะคะ พับกระดาษด้านข้างเข้าหาเส้นตรงที่แบ่งครึ่งกระดาษค่ะ ค่อยๆพับทีละด้านนะคะ แล้วรีดกระดาษให้สวยงามเลย พับทั้งสองด้านนะคะเด็กๆ เด็กๆจะได้ภาพตามแบบคุณครูเลยค่ะ หมุนกระดาษให้เป็นแนวตั้ง พับส่วนปลายแหลมด้านล่างขึ้นมาเล็กน้อย แล้วรีดกระดาษให้เรียบเลยค่ะ เด็กๆจะได้กระดาษเหมือนกับของคุณครูเลยนะคะ พลิกกระดาษกลับด้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ เด็กๆสังเกตกระดาษด้านบน ที่มีปลายแหลมอยู่ ให้พับมุมส่วนบนสุดเข้ามาหาเส้นกึ่งกลาง เราจะพับทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วเด็กๆค่อยๆรีดให้เรียบเลย เด็กๆก็จะได้รูปสามเหลี่ยมตามแบบคุณครูเลยค่ะ เด็กๆเห็นรอยพับของกระดาษที่แบ่งครึ่งไว้ไหมคะ ให้เด็กๆพับกระดาษจากส่วนล่างขึ้นมาเลยค่ะ ค่อยๆพับนะคะ แล้วใช้มือของเรารีดให้เรียบเหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆกดรีดไปนะคะ จับกระดาษส่วนบนพับลงมา โดยเด็กๆสังเกตนะคะ ให้ขอบกระดาษที่พับลงมาเท่ากับขอบกระดาษของรูปสามเหลี่ยม ตามภาพนี้เลยค่ะ แล้วรีดให้เรียบเลยนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆยก กระดาษขึ้นมา แล้วพับสองข้างเข้าหากัน พับลงไปเลยค่ะ เด็กๆจะได้กระดาษตามแบบของคุณครูเลยนะคะ อย่าลืมค่อยๆรีดกระดาษให้เรียบเลยนะคะ เด็กๆใช้มือข้างหนึ่งจับส่วนที่เป็นปลายแหลมเห็นไหมคะปลายแหลมนะคะส่วนอีกข้างหนึ่งจับด้านบนของกระดาษตามภาพนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเด็กๆค่อยๆดึงกระดาษออกตามแบบคุณครูเลยนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เมื่อดึงกระดาษออกจนสุดแล้วเด็กๆจะได้รูปตามแบบนี้เลยค่ะจะคล้ายตัว วี ตัวใหญ่เลยและเด็กๆก็รีดค่อยๆรีดนะคะให้กระดาษเท่ากันเลยค่อยๆรีดไปนะคะ เด็กๆจะได้รูปตามแบบคุณครูเลยนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าตอนนี้เป็นหัวงูหรือยัง หัวงูมาหรือยังคะ ยังไม่มาใช่ไหม เราจะมาทำส่วนหัว โดยดึงกระดาษด้านที่เป็นสี่เหลี่ยม ขึ้นมาเล็กน้อย แล้วพับส่วนบนลงไปค่ะ จากนั้นเด็กๆใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ดันส่วนล่างขึ้นไปตามรูปเลยนะคะ เหมือนกับ งูกำลังแผ่แม่เบี้ยเลยค่ะ แต่งูของคุณครูยังไม่เรียบร้อยเลยเด็กๆดูสิคะว่าขาดอะไรไปเอ่ย ใช่แล้วค่ะยังไม่มีตาให้งูเลยเรามาวาดตาให้เจ้างูกันดีกว่านะคะ เด็กๆใช้สีเมจิกวาดตาให้กับเจ้างูตามความคิดของเด็กๆเลยค่ะ เด็กๆอยากได้ตาของงูตาดวงเล็กตาดวงใหญ่ บางคนอาจจะเติมขนตาให้กับเจ้างูนะคะ เวลาวาดตาเจ้างูเราต้องวาดทั้งสองด้านเลยนะคะ เวลาวาดต้องค่อยๆวาดนะคะเด็กๆเพราะเดี๋ยวตาไม่เท่ากันนะ เมื่อเด็กๆวาดตาเสร็จแล้ว เด็กๆลองดูสิคะว่า ขาดอะไรไปอีก ที่จะให้รู้ว่าเป็นงู ใช่แล้วค่ะลิ้นนั่นเองเด็กๆนำกระดาษมาตกแต่งทำเป็นลิ้นให้กับเจ้างูได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมสร้างลวดลายวาดลายให้กับเจ้างูของเด็กๆด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมให้คุณพ่อหรือคุณแม่ช่วยถ่ายรูปเจ้างูน้อยเอามาอวดคุณครูด้วยวันเปิดเรียนด้วยนะคะ งูของขวัญสวยไหมคะเด็กๆมีหลายแบบหลายสีเลยค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าการพับกระดาษช่วยฝึกอะไรเด็กๆบ้าง ลองคิดสิคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้วค่ะการพับกระดาษช่วยฝึกให้เด็กๆมีสมาธิตั้งใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ อีกทั้งยังช่วยฝึกกล้ามเนื้อมือกับตาของเราให้ประสานสัมพันธ์กันขณะที่เราพับด้วยนะคะ เกิดความคิดสร้างสรรค์ในการวาดลวดลายลงบนตัวงู อีกทั้งเด็กๆยังได้ผลงานที่สวยงามด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว ไว้ครั้งหน้าครูหวานจะพาเด็กๆไปพับกระดาษเป็นรูปอะไรนั้นต้องติดตามนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครูหวานขอตัวไปวาดลวดลายงูเพิ่มเติมก่อนนะคะ บ๊ายบาย